ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับฟุกอีกแล้วนะคะ ที่ช่อง Pornrapat Fookfik เย้วันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่สุวรรณภูมินะคะ ตั้งแต่ตอนตี 5กันเลยทีเดียวนะคะ วันนี้เราจะไปไหนกัน วันนี้เรายังไม่เฉลยนะ แต่วันนี้ก็คือมาหน้าเต็มปกติมาหน้าสดนะคะ แปลว่าทริปนี้จะใกล้หรือไกลอะก็ไปทายกันดูเนาะ ทริปนี้นะคะก็จะเป็นทริปปล่อยใจนะคะ ก็คือเป็นทริป birthday นะคะ birthday trip ตอนนี้นะคะเราก็นั่งรอนะคะ รอ เขาเปิด gate เนาะ ผู้ร่วมทริป
My heart.
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเดินไปขึ้นรถนะคะ ซึ่งเราตัดสินใจแล้วว่าเราจะขึ้นบัสไปนะคะ ซึ่งเราก็ผ่านตม.มาที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน อันนี้ก็เป็นครั้งแรก ๆเลยนะคะ ที่เราจะนั่งรถบัสเข้าเมืองกัน เขาบอกว่าราคารถไฟกับรถบัส รถบัสถูกกว่า รถไฟแพงแล้วก็ ถึงพอกันค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่บนบัสที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ครั้งแรกนะคะในการนั่งบัสเข้าเมืองก็ไม่รู้เหมือนกันไปรถสถานีไหนก็ขึ้นมาก่อนเดี๋ยวดูกัน <laughs> ร้านแรกที่เราจะมากินค่ะ
คอเลสเตอรอล คากิ3 อัน $52
เป็นไง
จืด แล้วก็ ไม่ตุ๋นมันไม่นุ่ม มันก็มีหนังมาให้มีให้เคี้ยวอะไรเงี้ย กินได้
ค่ะมื้อแรกที่ฮ่องกงนะคะ เราก็จะมาชิมกันเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเส้นเนาะ ก็มาชิมกัน หวาน สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นเช้าวันที่2นะคะ ซึ่งเป็นเช้าที่เป็นวันเกิดของคุณชายที่สดใสมากเลยค่ะทุกคน
ล่มพังไปแล้วครับ
เป็นเช้าที่
น่าเดินอ่ะ
ฝนตกหนักมาก
หนักกว่าเมื่อวานอีก
ว้าว ได้แล้วนะคะ เราก็ตัดสินใจอย่างกล้าหาญที่เราขึ้นแท็กซี่นะคะ มาลงเพราะว่าเราจะได้เดินห้างแล้วก็ติดอ่าววิกตอเรียเลย เย้ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็เหมือนเราปิดร้านเนาะ ร้านบรรยากาศน่ารักมากเลยค่ะทุกคนนะคะ ก็เมนูก็ค่อนข้างที่จะแบบว่า after shock นิดนึง เพราะว่า มันแบบไม่ค่อยมีรูปอะ แล้วเราก็แบบนึกไม่ค่อยออกว่ามันเป็นยังไง แต่เราก็สั่งแบบว่าอารมณ์คล้ายๆแบบเสี่ยวหลงเปา แต่มันไม่ใช่เสี่ยวหลงเปา ก็แบบมากินเพราะว่าข้างนอกปิดหมดเลย ปิดทุกอย่าง แล้วประเด็นก็คือว่า อะไรนะ ร้านที่เราอยากไปกินนะฝนมันตก ก็เลยเข้ามาห้างดีกว่า แล้วเดี๋ยวเราไปลองดูว่าวันนี้เราจะมีมิวเซียมหรืออะไรกันบ้างนะคะ เราไปดูกัน นี่ เขาให้ชาค่ะ ปิดร้านให้เลยนะเนี่ยวันเกิด
เธอจะกินได้ไหมชา
ไม่รู้จิบๆดู โอเค อย่างแรกมาแล้วค่ะ ว้าว อันนี้ใหญ่มากแม่
อะไรวะเนี่ย
200
นี่คือสมอเหรอ งง
ถึงขั้นกับงงว่า อุ้ยชิดใหญ่มาก ใหญ่กว่ามือ
อืม
ของคือแบบน่ากินมากค่ะ
กินเลยปะ
ใหญ่มาก ใหญ่กว่าหน้าอีก กินหมดไหมคะ
ไม่รู้
มาค่ะ เราจะมากินกันค่ะ อันดับแรกเราจะมากินอันนี้ ที่มันเป็นอันนี้ ขอใช้ช้อนได้ไหมหั่นหน่อยนะ อุ๊ยเราจะหั่นนะคะ เอาให้ดูค่ะ เนื้อค่อนข้างที่จะแบบชิ้นใหญ่ นี่ อร่อย อร่อยจริงๆเอาดีๆ ทำ ร้อนมาก
มันแบบ
อันนี้แบบจืดๆมาค่ะต่อไปนะคะจะเป็น ซุปปลาอะไรไม่รู้ หอม ปลานุ่มมาก
นี่
อร่อยดี ตอนนี้เราก็จะมากิน เห็นไหมเอ่ย
ครัวซอง ใส่องุ่นใส่มัสคัตครีมมันก็น่าจะมีรสชาติอยู่ นัวๆมันกรอบ แล้วก็องุ่นตาม น่าจะแบบ
ประมาณนะคะจะเป็นที่นี่นะคะ
ไม่อะไรไม่รู้
เดี๋ยววันที่นี่
สั่งยากมากเลยที่นี่ไม่ค่อยมีลูก กินอะไรก็จืดไปหมด หอม อร่อย เคลือบน้ำตาลคาราเมล มันไม่หมดปากเลย
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่อ่าวเนาะดูข้างหลังนี่แบบ มืดมาก ดู แล้วก็นี่ ฝนตกไม่ยอมหยุดเลยตกทั้งวันทั้งคืนเลย ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่หน้าร้านมิชลินแล้วนะคะที่มันเป็นเสี่ยวหลงเปานะคะซึ่งหน้าตามันก็จะแบบว่าน่ารักน่ารักตะมุอุ้ยชิป
น้ำมัน
น้ำมันทะลักเลยอ่ะ
ร้อน
Oh my god มันอร่อยมากอ่ะทุกคน เมื่อกี้แบบโดนอ่ะ อร่อย มันจะร้อนมากเลยทุกคน อร่อย
อร่อยมาก
อร่อยมาก ตอนนี้นะคะเราก็ได้กลับมากินสักทีหนึ่งที่ร้าน
ไหน มาร์คนูเดิล
Yes sir เมื่อกี้เราได้ไปกินมิชลินแล้วนะคะ
นี่อ่ะ signature wonton noodle อ่ะ
Yes sir นี่
เดียว
กินอะไรดี นี่ค่ะมานูโดนะคะ
ให้ดี
จิ้มไปเนื่องจากตรงนี้ค่อนข้างที่จะอิ่มมากเลยนะคะก็เลยสั่งแค่แบบจานเดียว ก็เลยได้มาเกี๊ยวคือแบบ ลองชิมกันเพราะว่าวันนี้ร้านเริ่มเปิดแล้วนะเมื่อวานมาไม่เปิดเลย กลิ่นกุ้งกรอบชัดเจนมากเลย ที่เนี่ยทุกอย่างค่อนข้างมันแล้วก็มันมากๆซึ่ง ดิฉันก็ต้องแบบว่าเออโอมไม่ละพอ มันเป็น feel แบบ เส้นเล็กอะอร่อย กุ้งเด้งมากเลย โอ้ อร่อยอะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ร้านเบเกอรี่แล้วนะคะ ที่คนต่อแถวกันเยอะมาก แล้วตอนนี้ก็คือฝนตก อารมณ์ก็แบบกางร่มมาดิซัก ร้านนี้นะคะก็เป็นร้านที่ขึ้นชื่อเรื่องของทาร์ตไข่นะว่าเป็น number one ของฮ่องกงเลย ซึ่งถ้าใครมาควรแวะนะ ร้านตกแต่งค่อนข้างที่จะน่ารักแบบสไตล์แบบยุโรปหน่อยๆนะคะ ทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้ ก็ถือว่าโอเคเลยก็ ไปชิมกัน จริงๆอ่ะเรามาถึงเมื่อวานตั้งแต่ตอนเที่ยงแล้วนะคะ แต่สิ่งที่เราเจอก็คือพายุนะคะ อยู่ในระดับที่ T9 ก็ร้านทุกร้านปิดหมดนะ เราก็เลยไม่ได้ทำอะไรเลย แล้ววันนี้ก็ฝนก็ยังตกเช่นเคย แล้วก็ตอนนี้ร้านก็เริ่มทยอยเปิดแล้วนะคะ และสิ่งที่น่าเศร้าที่สุดสำหรับร้านวันนี้นะคะ ก็คือทาร์ตไข่โซเอา เราได้เป็น วานิลาคัสตาร์ดนะคะ โดนัทมาแทนเดี๋ยวก็จะมาชิมกันว่าอร่อยไหม ค่ะเราได้มา ไม่ใช่ทาร์ตไข่คือวานิลา อร่อยวานิลาไม่ได้หวานมาก ตอนนี้นะคะเราก็มาดูไฟค่ะ กลางคืนค่อนข้างที่จะสวยเลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาถึงแล้วเราจะมาดูไฟกัน ที่ฮ่องกงตอนกลางคืน0และ2และ1และ
เสียงลำโพง
หัวใจหัวใจอ้วน
ไหนวะ
นี่ไง เขาไล่ไปตามอ่ะ นี่ไงเสียงหัวใจ
อืม
สวัสดีค่ะ ทาดา วันนี้ก็เป็นวันที่
สาม
3แล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่แรกที่เป็นวันอากาศปลอดโปร่งเนาะแล้วต้อนรับวันเกิดของฟุกชาดา เมื่อวานวันเกิดของคนนี้
เขา
วันนี้วันเกิดของฟุกก็วันนี้ก็จะแต่งตัวแน่นๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราจะไปดิสนีย์แล้วก็บวกว่าวันเกิด ก็อุ๊ยหลายร้านเริ่มเปิดแล้วนะวันนี้ เพราะว่า พายุไปแล้วจ้า ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดิสนีย์กัน ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่ร้านเบคเฮาส์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เพราะว่าเมื่อวานนะคะ เรามาแล้วทาร์ตไข่ที่อร่อยที่สุดในฮ่องกงหมดค่ะ แล้ววันนี้เราก็มาวันที่
สองสองแล้ว
2เพื่อที่จะมาต่อแล้วคนก็เยอะมาก ว้าว เรามาลองดูค่ะ แต่เมื่อวานกินขนมโดนัทเขาไปแล้วอร่อย แป้งอร่อย อร่อยปะ
อร่อย
นี่ค่ะ หลังจากปิดมาหลายวันเราก็ได้มากินแล้ว ต่อมาจะเป็นแบบน้ำนะคะ ว้าว อันนี้ใส่ไปได้เลยป่ะถ่ายรูปยัง ใส่ไปได้เลยไหม
ใส่ได้เลย
ร้อนมาก อุ๊ย เหมือนเส้นมะวานเลยอันนี้ น่าจะแบบลื่นเหมือนกัน กรึบๆเหมือนเมื่อวาน แต่วันนี้เป็นเนื้อด้วย
嗯。
ว้าวโค้กอร่อย วันนี้นะคะเราก็มาธีมสีชมพูขาวดำค่ะ
There goes a sight from my soul. There goes a sight, there goes a sight. Now there goes a sight from my soul. There goes a sight from.
แล้วนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ฮ่องกง Disneyland ค่ะ ตาดา ตอนนี้นะคะเราก็ไปใส่พ็อปเพิ่มแล้วค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วผมเราก็แน่นมากพอสมควรค่ะ ตาดาชาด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 า นี่ปราสาท วันนี้นะคะเราก็มาเป็นวันเกิดของเราก็จะได้อันนี้ แล้วเราก็จะติดไว้ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเราติดเลยดีกว่า ไปค่ะ ไปดูกันเลย จะดัก
Okay, look here, 1, 2, 3. Okay, here.
นี่ค่ะ เราจะมาซื้อไก่กันนะคะ แล้วเราก็จะไปเล่น ใช่ไหม
Yeah.
คือตอนนี้ก็คือแต่งเต็มมาหมดแล้ว <laughs> ค่ะ แล้วเราก็จะมาลองชิมกันนะคะ น้องน่องหมี ขอชิมแบบ <laughs> มันก็แบบกลิ่นแปลกๆอ่ะ
กลิ่นลมควัน
อร่อย
อร่อยแล้วเชื่อได้ไหมเนี่ย
มาเข้ามา ลุกมาลุกมา
ไม่ มือเลอะ
ลุกมาได้ แต่ว่า
กินได้
อร่อย ตื่นเต้นอ่ะ ไม่คิดว่าจะเล่นคนเดียวอ่ะ
ดูไม่น่าตื่นเต้นเท่าไหร่
ตื่นเต้นอ่ะ
登上太空飛碟時，請小心月台空隙。各位駕駛員請注意，為咗你嘅安全起見，請保持喺座位度同扣好安全帶，將手、手臂同埋腳
ขึ้นลงเองได้ใช่ปะ
保持喺飛碟，
ไม่รู้
同埋請
น่าจะได้
年幼嘅駕駛員。
เอาลงดิ
ต่อมานะคะ เราจะมาเล่นเขาเรียกว่าอะไรนะ Small World
Small world.
เย้
It's a
ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็จะมาอยู่ที่ Small World กันค่ะ Fookfik น่ารักไหม
น่ารัก
จ้า หันมา
在船裡面，並請照顧好您的小孩，謝謝。為咗你嘅安全着想，
แดงเชียว
請你全程保持喺座位度，
เดี๋ยวรอ น่ารัก
將手、手臂同埋腳。
มืด
เบบีดูสาวเต้น เอลซ่า
ไหน อ๋อ
ต่อไปเราจะไปเล่นหมีภูกันค่ะ
<laughs> พาเด็กมา
เครื่องเล่นเมื่อกี้เป็นไงบ้างคะ
สนุกดีครับเบา
ค่ะ ต่อไปเราจะไปเล่นหมีภูกันข้างหลัง โอเคปะ กำลังเข้าไปไงหมีภูแลนด์นั่งดีๆ
ๆกินน้ำผึ้ง ปากเลอะเลย
ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่ม้าหมุนค่ะ Hello baby baby ค่ะ baby กลัวไหม
กลัวจะมาเอาของ เฮ้ยนี่ไง มี Frozen นะ
นี่ก็เราเล่นเครื่องเล่นนี้ไปนะคะ นี่ค่ะ
เอาไหม
เมื่อกี้นะคะ ก็ไปซื้ออันนี้มานะคะ เป็นมิกกี้เมาส์จืดึงน่ารักมากเลยอ่ะทุกคนเดี๋ยวดูนะ โอ้ สวยมากเลยอ้วน
ใช่
อ่ะอ้วนแก
You so fucking precious when you smile. Yeah. Hit it.
ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วนะคะ เมื่อกี้ไปเล่นรถไฟเหาะมาสนุกมาก สนุกไห
ไม่หนุกนั่งรอ
นั่งรอ ตอนนี้ก็มืดแล้วค่ะ
มีไฟอะไรด้วยอ่ะ
มีไฟสองทางไปมิกกี้เมาส์
อันเท่าไหร่
179
โอ้โห บาทเหรอ
ฮ่องกง
<laughs>
Shaping us into who we become and gifting us with what we
สวยเนาะ ไล่ เฉดสีได้แบบว่าเนาะ
to love.
ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลากี่โมงละ4 ทุ่มของฮ่องกงเราก็มากินอะไร
4 ทุ่ม เป็ดย่าง
เป็ดย่างกับหมูกรอบแล้วก็หมูแดงค่ะเรามาดูกันว่าอร่อยหรือเปล่านะ ว้าว ว้าวว้าวว้าวอันนี้ของโฟ มาค่ะเราจะมาลองชิมกัน สภาพวันนี้ก็คือแบบ ยมมากแม่ เพิ่งได้กินข้าวเนี่ย2 วันที่ผ่านมาแบบกินจริงๆจัง อืม อืม ข้าวร้อนมาก อร่อยหวานหวาน Say hi last night in Hong Kong. Are you ready?
Yeah.
ว้าเอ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  แป๊บนึงนะวันนี้เชฟอยากกินเลย
อันนี้เชฟกำลังหาอยู่ว่า อะไรมันแบบว่าอยากกินมั่ง เชฟกำลังเลือกว่าแบบ จะเอาอันนี้ดีไหม คือมันไม่มีข้าวอ่ะแล้วมันก็น่าจะแบบ
เดี๋ยว
อร่อยแล้วมันลดราคาด้วยดูดิ แต่ว่ารับรองว่ามันก็ต้องอร่อยแน่ๆแหละ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นวันสุดท้ายที่ฮ่องกงแล้วก็คือปากไม่แดงไม่มีแรงเดินวันนี้มาในคอนเซ็ปต์นี้นะคะทุกคนก็นี่มีน้องน่ารักอ่ะ <laughs> น่ารักไหมวันนี้เราจะไปกินทาร์ตไข่กันนะคะซึ่ง
ต้องได้กิน
วันนี้ต้องได้กินเพราะวันนี้ออกมาเช้ามากตอนนี้8 โมงก็ต้องได้กินแล้วแหละ ไปดูกันว่าจะได้กินไหม
ไม่ได้กินไม่รู้จะพูดไง
นี่ค่ะแล้ววันนี้นะคะเราก็ได้มากินแล้วค่ะ คนไม่เยอะค่ะ ว้าว ใช่แล้ว ว่ารอต่อคิวเอาทาร์ตนะคะแล้วก็ ขึ้นอีกแล้วค่ะว่า Egg tart we are sold out คนก็จะมารอเอาทาร์ตกันนะคะ และแล้วก็ได้มาแล้วนะคะทาร์ตไข่เจ้าเรื่องลือ เธอเอาลิโก้อันนี้ก็จะเป็นร้านโจ๊กนะคะ คือแบบ ปาท่องโก๋อ่ะกินกับโจ๊กอ่ะคือเด็ดนะ อร่อย มันร้อนมากร้อนปากพองแล้ว
พ่อไม่ต้องปรุงเลยนะ
แต่เล็กก็เปื้อนตรงนี้นะคะทุกคนแล้วก็มีสิ่งหนึ่งนะที่อยากจะบอกว่า เนี่ย อีเนี่ยอร่อยมากเลยเนี่ยดูดิ เห็นไหม เนี่ยอร่อยหวานมากมาดิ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  <laughs> ตอนนี้นะคะเราก็ถึงแล้วนะคะ เจ้าแม่กวนอิมเราจะมายืมตังค่ะ
站是何文田站。請緊握扶手。
เสื้อใส่
ดูไหน
กินเลย สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เรากำลังรอรถ ไปที่ airport ซึ่ง นั่งจากกระเป๋า กันอยู่
<laughs> A21 34 เหรียญ
แล้วอยู่ๆเขาก็ขำเขาเป็นไรอะ
เป็น
คนไร
คนที่รักปุ๊บ
โอ้โห
รถมาแล้วครับ A21 นะครับ
ไปได้แล้วบ๊ายบายฮ่องกง
เฮ้ย
เร็ว
ไปด้วย
ไป
บ๊ายบายฮ่องกง
บ๊ายบาย